ท่านรองผู้อำนวยการ ท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่จากฉะเชิงเทราทุกท่านครับ
ผมสวัสดิ์ต้อนรู้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียน ที่มีการแข่งขันสูง มีศิษย์เก่าดีเด่นเยอะแยะโดยเฉพาะศิษย์เก่าดีเด่น คือท่านนายกรัฐมนตรีของไทยในปัจจุบัน เป็นโรงเรียนหนึ่งในร้อยโรงเรียนดีเด่นของประเทศไทย ที่อยู่ในอันดับต้นๆครับ เป็นโรงเรียนที่ มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดีที่สุด ที่สคสชื่นชม ในวันนี้ ชาวมัธยมมาทั้งหมดสามสิบโรงเรียนครับสพมหกนั้นดูแลสองจังหวัดคือฉะเชิงเทรากับสมุทรปราการครับ ในฉะเชิงเทราของเราก็มีโรงเรียนดีเด่นระดับประเทศเหมือนกันคือ โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ในอันดับหกสิบของประเทศในปีนี้ ครับแล้วก็มีราชวินิตบางแก้วเป็นอันดับที่สามสิบเอ็ดครับ อันดับที่หนึ่งนั้นเป็นของเตรียมอุดม โดยเป็นการคัดเลือกจากเอกชนนะครับ ครับก็ การมาศึกษาดูงานครั้งนี้ ถือว่าเป็นการมา ของผู้บริหารและตัวแทนของผู้บริหาร ทั้งจังหวัด ในสังกัดสปสและอปท
ยกมือสูง
มาชุดแรกเป็นของ ฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ครับ และก็อบตด้วย มาชุดที่สองครั้งนี้ เป็นของมัธยมเขตหกสามสิบโรงเรียน และก็เป็นของฉะเชิงเทราเขตสองร้อยเจ็ดสิบโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมาได้อย่างนี้ ก็ด้วยความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาในฉะเชิงเทราของเรา ที่จะต้องพัฒนาทีมแมนของจังหวัดก็คือผู้บริหาร ผู้ช่วยผู้บริหารรองผู้บริหารทั้งหลาย ได้เปิดโลกทัศน์ ได้มาได้เรียนรู้กัน ได้มาสัมมนากันแล้วได้มาดูของดีๆทางภาคเหนือของเรา ในวันนี้ได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งจากท่านผู้อำนวยการ ก็ในนามของคณะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากฉะเชิงเทราก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในวันหนึ่งถ้าท่าน จะเดินทางไปเยี่ยมเยียนพวกเราพวกเราก็ยินดีต้อนรับ จังหวัดฉะเชิงเทราของเรานั้นมีอยู่สิบที่เจ็ดอำเภอ มีของดีถึงจะไม่มากเป็นจังหวัดเล็กๆสงบสงบ แต่เราก็มั่นใจว่าตรงนั้นจะเป็นศูนย์กลางของโลจิสติกส์ของประเทศ ในอนาคตเราเป็นปากประตูเพื่อสู่ตะวันออก เรามีโบสถ์หลวงพ่อพุทธโสธร ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสร้างโดยงบประมาณที่ สองพันกว่าล้านนะครับ เรายินดีต้อนรับด้วยความยินดี ถ้าหาก ทางโรงเรียนยุพราชจะเดินทางผ่านไป เที่ยวภาคตะวันออกนะครับก็ไปเยี่ยมเยียนพวกเราบ้าง ครับในวันนี้พวกเราก็จะ นำเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปปรับใช้ในโรงเรียนของเราเพื่อ เยาวชนของเราในอนาคตณวันนี้ปัญหาของเด็กเยาวชนโดยเฉพาะมัธยมนั้น มีหลายปัญหาที่จะต้องแก้ไข เยอะ